ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะยังไม่หยุดเสริมแกร่งซัมเมอร์นี้ ล่าสุดมีข่าวว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์สตาร์ทีมชาติเยอรมนีของไบเออร์เลเวอร์คูเซนกลายเป็นเป้าหมายหลักของหงส์แดงที่ต้องการดึงตัวมาร่วมทัพซีซั่นหน้า และที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัวมีคำขอพิเศษ หากได้ย้ายมาจริง นั่นคือการขอใช้เสื้อหมายเลขสิบซึ่งตอนนี้เป็นของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเอง แต่เรื่องมันไม่ง่าย เพราะแม้ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอไปถึง สอง รอบแล้ว แต่โดนเลเวอร์คูเซนปัดตกทั้งหมด โดยทีมห้างยาตั้งค่าหัวเวียร์ตซ์ไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว ล่าสุด ฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์ก นักข่าวจากสกายเยอรมันรายงานว่าเวียร์ตซ์แสดงความต้องการหมายเลข สิบ ชัดเจน ถ้าได้ย้ายมาที่แอนฟิลด์ แต่งานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าแม็ค อัลลิสเตอร์จะยอมสละเบอร์ให้หรือไม่ หรือเจ้าหนูดอยช์จะยอมเปลี่ยนไปใส่เบอร์อื่นแทนสำหรับเบอร์ สิบ ของลิเวอร์พูลถือว่าเป็นหมายเลขที่หนักมาก เคยมีนักเตะระดับตำนานใส่มาแล้วเพียบ ทั้งไมเคิลโอเว่น ซาดิโอ มาเน่ ฟิลิเป้ คูตินโย รวมถึงยุคเก๋าอย่างแยนโมบี้ และเทอร์รี่ แม็กเดอร์มอตก็เคยใช้เช่นกัน ดีลนี้จะปังหรือพัง เวียร์ตซ์จะสวมเสื้อหงส์เบอร์ สิบ หรือแค่ฝันไป แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ